สวัสดีค่ะวันนี้ป้าอ้วนจะพาเพื่อนๆไปดู คอกเป็ดคอกไก่ของป้าอ้วนนะคะที่อยู่หลังบ้านของป้าอ้วนเองนะคะก่อนที่จะไปชมนะคะรบกวนเป็นกำลังใจให้ป้าอ้วนด้วยนะคะด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งค่ะไปดูกันเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นไก่อีกตัวนะคะทุกคน น่าจะไม่สบายนะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่คอกกันเลยนะคะ เดี๋ยวพาชมสวนไปด้วยเลยนะคะทุกคน อันนี้ผักเหลียงนะคะทุกคน รู้สึกว่าจะขาดน้ำนะช่วงนี้ ไม่ได้เอาน้ำมาใส่นะคะ ผักเหลียงที่เกิดอยู่ที่ภาคใต้นะคะทุกคน พ่อเอามาปลูกนะคะ นี่ก็เป็นพริกนะคะทุกคนนี่เลย น่ารักกรุบกริบนะทุกคนนะ นี่เลยค่ะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็น ต้น กระท้อนนะคะกระท้อนปุยฝ้ายนะคะ ตอนแรกจะตัดทิ้งแล้วล่ะ แต่ว่าแถวนี้เริ่มจะไม่มีแล้วนะคะ ก็เลยเอาไว้นะคะทุกคน ข้างหน้าเรานี่เป็นคอกไก่นะคะทุกคน ไก่กับเป็ดอยู่รวมกันเลยนะคะ <laughs> ไม่ได้แยกนะทุกคนนะ นี่เลย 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 เข้าทางไหนเนาะทุกคน นานๆจะมาที ป้าอ้วนก็ไม่ค่อยมีเวลามาเลี้ยงไก่หรอกเนาะ มีแต่พ่อกับแม่นะคะ น่าจะเป็นตรงนี้นะทุกคน ครับ เริ่มเจอน้องเขาแล้วนะคะ ว้าย นี่เลยค่ะ มีอาหารพร้อมเลยนะคะทุกคน อันนี้มีอะไรไหม ไม่มีอะไรเลย นี่เลยค่ะ ตัวใหญ่เป้งๆเลยนะคะ ประมาณ5 กิโลได้นะคะ อาหารก็จะเป็น กากถั่วนะคะ ที่ป้าอ้วนทำน้ำเต้าหู้ขายนะคะทุกคน โอ้ย มันกัดป้าอ้วน แน่แน่ <laughs> เป็ดกัดนะทุกคน นี่เลยจ้า โอ้ยกันกัดอีกแล้ว อย่าอย่า ขี้ดื้อเอ้ย มันคิดว่ามีอาหารให้มัน แน่แน่เอาอีกแล้ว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  อย่า ดุจังเลย เนี่ยค่ะ แม่ก็จะผสมใส่กะหล่ำนะคะทุกคน ผสมใส่อ้าวอ้าวกัดอีกแล้ว อุ้ยเป็ดตัวนี้นี่ มันหวงอะไรนักหนานี่นี่นี่เดี๋ยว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  นะ ไก่ก็เริ่มเป็นสาวเยอะแล้วนะคะทุกคน เอาเป็ดกัดทุกคน ทำไมเป็นอย่างเงี้ย <laughs> โอ้ย มันหวงนะทุกคนสงสัยหวงไข่หรืออะไรก็ไม่รู้มีไข่ไหมก็ไม่เห็นมีไข่นะ มีไข่แล้วด้วยแต่ว่าพ่อเก็บไปนะคะทุกคน คือป้าอ้วนก็ไม่ได้มาถ่ายนะตอนเขาออกไข่นะคะ อย่ามันจะกัดอีกแล้ว อ้าวกัดอีกแล้ว เป็ดตัวนี้ดุมากเลยนะคะทุกคนกัดป้าอ้วนเจ็บไปหมดเลย ดุมากๆนางดุมาก เป็ดพันดุ <laughs> เป็ดพันดุนะคะทุกคน โอ้ตามออกมาอีกแล้ว <laughs> มันตามป้าอ้วนมาอีกแล้วทุกคน โอ้เจ็บเจ็บเจ็บขามากเลยค่ะทุกคน เจ็บจริงๆนาง อย่าดุมากเลยลูก ทำไมดุจังเลยอ่ะนั่นนั่นนั่น นั่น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  มันจะเอาป้าอ้วนอีกแล้วมันจะเอาป้าอ้วนอีกแล้วทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าวทำไมเป็นอย่างนี้ สงสัยไม่ค่อยมาให้อาหารมันนะคะไม่คุ้น อันนี้เป็น พื้นที่ที่ให้ไก่เดินนะคะทุกคน ล้อมด้วยสแลนนะคะ ดูเจ้าเป็ดตัวนี้ทุกคนมันตามป้าอ้วนติดๆเลย โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนางอะไรของนางนี่ อยากจะให้ดูรอบๆนะคะทุกคน ก็จะมีต้นข่านะคะเป็นตั้งแต่ดั้งเดิมนะทุกคนนะ มีข่ามีต้นกล้วยนะคะล้อมด้วยสแลนนะทุกคน นี่เลยจ้ะ แล้วก็จะมีอาหารวางเป็นจุดๆเนาะเหมือนอย่างตรงนั้นนะคะ เป็นที่ใส่อาหาร แล้วก็เป็นที่ใส่น้ำเป็นจุดเป็นจุดนะคะทุกคน เอาเป็ดตัวนี้มันเป็นอะไรกับป้าอ้วนไหมอ่ะ มันจะกัดป้าอ้วนนะทุกคน เนี่ยมันตามมาติดๆเลยมันตามมาติดๆ <laughs> ป้าอ้วนเริ่มชักจะกลัว เจ็บนะทุกคน นี่เลยค่ะ จะสังเกตได้ว่าล้อมด้วยสแลนนะคะทุกคน และเป็นพื้นที่ให้ไก่เดินนะคะเพื่อที่จะไม่ให้ไก่เครียดนะคะแล้วอยู่แบบมีความสุขนะคะเหมือนไม่ได้โดนขังเลยนะคะทุกคน ให้เขามีความสุขที่สุดนะคะ อันนี้ก็เป็นคอกนะเป็นสัดเป็นส่วนสำหรับให้เขานอนนั่นเองนะคะ มุงหลังคาเรียบร้อยนะคะทุกคน นี่ก็เป็นต้นกล้วยดั้งเดิมนะคะ ก็ไม่ต้องไปตัดออกนะคะทุกคนถ้าใครจะทำตามแบบ พ่อกับแม่ป้าอ้วนทำไว้ที่หลังบ้านเนี่ยนะคะทำแบบนี้ก็ได้นะ เขาก็จะให้ร่มเงาดีด้วยนะคะไก่เขาก็จะเดินคุ้ยเขี่ยของเขามีความสุขนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งจะแนะนำนะคะทุกคนถ้าเลี้ยงไก่แบบนี้เอาแกลบใส่นะคะทุกคนเวลาเขาคุ้ยเขาเขี่ยเงี้ยเขาก็จะ ไม่สกปรกสักเท่าไหร่นะคะขี้กงขี้ไก่เขาจะติดที่แกลบนะคะทุกคน แล้วก็เก็บง่ายดูแลง่ายด้วยนะคะ นี่เป็นบริเวณรอบนอกของคอกไก่คอกนี้นะคะทุกคนนี่เลยจ้ะ สังเกตได้ว่าเป็นตัว เล้าไก่นะทุกคนนี่เลยเป็นเล้าไก่แล้วก็มุงสแลนล้อมไปอย่างเงี้ย ล้อมเป็นพื้นที่ให้เขาเดินนั่นเองนะคะ ง่ายต่อการดูแลแล้วก็ให้ไก่เขามีความสุขด้วยนะคะทุกคนนี่เลยจ้ะ ป้าอ้วนพาเดินนะคะ นี่เลยก็ใส่ไม้นะทุกคนไม่ต้องทำยุ่งยากนะเอาไม้ที่เรามีนะทุกคน แล้วก็ พ่อก็จะเอาไอ้ อิฐบล็อกนะคะวางสกัดตรงข้างล่างไว้นะคะ ใครมีไม้ไผ่ที่เป็นง่ามนะคะทุกคนสามารถตอกได้นะคะ นี่เลยจ้ะ ไก่เขาก็จะมีความสุขนะทุกคนนี่เลยสังเกตดูเขาไม่เครียดนะ เขาไม่เครียดนะคะทุกคนนี่เลยสบายๆนะคะ ดูเขามีความสุขออกนะคะทุกคน ดูไก่ตัวนี้เหนียงเบ้อเร่อเลย เขากินเยอะนะคะทุกคนก็ป้าอ้วนได้กากถั่วเหลืองจากการขายน้ำเต้าหู้ทุกวันเนี่ย แม่ก็เอามาผสมใส่กับ รำนะคะทุกคนแล้วก็อาหารไก่นะคะ ถั่วก็2ส่วนแล้วก็รำ1ส่วนอาหารไก่1ส่วนผสมคลุกเคล้าเข้ากัน แล้วก็เอามาให้ไก่นะคะบางวันก็จะได้ข้าวสารข้าวเปลือกอะไรก็สุดแล้วแต่เลี้ยงไปตามอัตภาพนะคะนี่เลยจ้ะ นี่ไก่เขาก็มีความสุขเป็ดเขาก็มีความสุข <laughs> ทุกคนโอเคเดี๋ยวโบนจะพาไปดูไก่พันไข่กันนะคะสักครู่ค่ะ นี่เลยค่ะ เป็นคอกไก่พันไข่ของพ่อนะคะ ทำอย่างดีนะทุกคนมุงหลังคาอย่างดีนะคะแล้วก็ ติดด้วยตาข่ายนะคะ ดูมีพื้นที่ให้ไก่เดินเล่นด้วยนะคะทุกคน ดูเขามีความสุขดีนะคะเดี๋ยวเราไปเปิดประตูเขาไปดูไก่ใกล้ๆกันนะคะทุกคน นี่เลยจ้า น้องไก่น้องไก่ แต่ยังไม่ได้ออกไข่นะทุกคนนะ เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมคะอย่างที่ป้าอ้วนบอกไว้นะ ก็ เดี๋ยวจะเอาพื้นให้ดูนะ อันนี้เป็นพื้นปูนนะคะทุกคน เป็นพื้นปูน ทำไมถึงเป็นพื้นปูนง่ายต่อการดูแลรักษานะคะ แล้วก็เวลาไก่เขาขี้นี่ค่ะขี้ไก่เนาะ เขาขี้ลงปุ๊บเขาก็จะมาคลุกใส่กับแกลบนะคะเวลาตักก็จะง่ายขึ้นนั่นเองนะคะตอนนี้น้องเขานะยืนฟังป้าอ้วนพูดอยู่นะคะ <laughs> นี่เลยค่ะ ก็จะเตรียมอาหารไว้ให้เขาพร้อมนะคะไม่ว่าจะเป็นอันนี้เป็นน้ำนะคะ แล้วก็เป็นอาหารไก่และอันนี้น่าจะเป็นลำผสมกากถั่วนะคะทุกคน มีประโยชน์ต่อไก่มากๆเลยนะคะใครที่ขายน้ำเต้าหู้หรือว่าทำทานเองกากถั่วก็อย่าทิ้งนะคะเอามาให้ไก่กินได้นะคะมีประโยชน์นะคะ ไก่อ้วนๆทุกคนแต่ว่าตอนนี้ก็ยังรอน้องเขาออกไข่อยู่นะคะ ยังไม่ออกไข่เลย ดูสังเกตหน้ายังไม่แดงเลยนะทุกคนแต่ว่าตัวเขาอ้วนดีนะ เอามาใหม่ๆไม่อ้วนขนาดนี้นะคะทุกคน นี่เลยจ้า รอน้องออกไข่อยู่ มีทั้งหมด15ตัวนะทุกคน ดูเขามีความสุขดีนะคะอากาศไม่ร้อนนะคะอยู่ที่นี่นะคะ มีต้นไม้ล้อมรอบนะคะทุกคน นี่เลยค่ะ แล้วก็มุมฝั่งอันนี้พ่อเอาสแลนมุงสักหน่อยนะคะเพราะว่าช่วงเย็นก็จะมีแดดสักหน่อยนะคะทุกคนนี่เลยจ้ะ แล้วก็สังเกตได้ว่ามีไม้ไผ่ตรงนี้เอาไว้ทำ คือหลักการคือพ่อเอาไว้ให้ไก่นอนนั่นเองนะคะ แต่แล้วไก่บางที ส่วนมากเขาจะไม่ได้นอนบนนี้นะทุกคนเขาไปนอนอยู่ข้างล่าง <laughs> แปลกเหมือนกันนะ <laughs> จะทำให้ไก่นอนแต่ไก่ไม่ค่อยนอนนะคะแต่ว่าที่เห็นนี่มีนอนอยู่ตัวเดียว นี่เลยจ้ะ เอาไว้ให้ไก่ขึ้นเหยียบขึ้นนอนนะคะตามอัธยาศัยให้เขามีความสุขที่สุดนะคะ ก็ประมาณนี้เพราะว่าจะ ถ้าเขามีความสุขก็อยากให้เขาออกไข่เยอะๆนั่นเองนะคะทุกคน นี่เลยน้องน่ารักมากๆนะคะทุกคน เพื่อนๆถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะเป็นกำลังใจให้ป้าอ้วนด้วยนะคะด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะเพราะว่าจะได้รับการรับชมคลิปของป้าอ้วนก่อนใครเลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ